เต็มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปกลาง
รอเน้นจะเที่ยงแล้วว่า
เหรอ
ใช
เขามากันหมด่แล้วเนท
เออ
รู้รู้ว่ามาช้า
นั่งคนเดียวเลย
ๆแม่ สวยดิ
ฮะ
เปล่าบอกแว่นสวยดิ
ยอ
อย่า
แล้วคนไม่ชมเลยนะ
เรือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ชุดไหมลูก
คะ
ได้ชุดไหม
ได้ชุดอะไรคะ
อ้าวไปเย็นเนี้ย
อ๋อ ก็ชุดนี้แหละค่ะ
เอาชุดนี้เลยเหรอ
เอาชุดนี้เลยค่ะ
เอาออกกันไหมลูก
เนทเอาถุงลบหน่อยดิ
เอาถุงกับข้าว
เอาถุงออกมาก่อน
มานี่มาเออ
กล้วยปีกล้วยปีกล้วยปี
เปล่าด้วย
สวัสดีค่ะ
ไปเลยสะพายให้เลยนี้
ขายค่ะ
ไม่มันไม่เหมาะกับชุดลูกเลย
เนสขอ
มันไม่เหมาะกับชุดลูกอ่ะ ไม่เหมาะเลย เนท
เอ้ย
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีไหมค่ะ
เนทที่บอกเมื่อวานไงเนท
เฮ้ยขอถ่ายลูกกระติก
เฮ้ย
เองสุภาชัย
ป่ะ อยากได้อ่ะแม่เออนั่นแหละ
อะไรทำไม
แล้วเนี่ย
สะพายด้วยสะพายด้วย
อะไรอ่ะ
สะพายด้วย
ขายขายไม่ใช่ของแมงแมงเดี๋ยว
ขายขายด้วย เฮ้ย ของแม่
มีไม่ต้อง
เฮ้ย
เออเอาเรื่อง
เลย
เฮ้ย
แตกเรื่องแตก
มี
อ่าเกือบ
เป็นมุกหรือเปล่า
มีไม่ต้องเลย มีแกล้งอ่ะ
โอ้ยมีออกนอกหน้าไปหน่อยวันเนท
ไม่ใช่ มีแกล้งอ่ะสวัสดีค่ะ
มีแกง
สวัสดีค่ะ มีแกล้งเนสอ่ะไม่ต้อง
อันนี้ อันนี้ของเนท
อันนี้ของเนสอันนี้ของเหนียง
กะจะให้สะพายผิดว่างั้น
เฮ้ยเดี๋ยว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 มันต้องขอเต็มตัวได้ไหม
ปิ๊กไป
เอาคำว่าเหนียงอ่ะเออ
เน้นไปไปยืนตรงรถไปยืนตรงรถ
ขาย
น่ารักอ่ะ
เหนียง คิดได้ไงอ่ะมี น่ารักอ่ะขอบคุณนะคะ
คุกกี้อ่ะ
เดี๋ยว
เอา
กระเป๋าสะพายแบรนด์ใหม่ใช่ไหม แบรนด์เหนียง
กระเป๋าใช่
แบนเหนียง
เออ
อ่าแบรนด์เหนียง
เนี่ยถือเป็นโพลิพัทเลยลูก
ตลาดสดสนามเป้าเหนียง
แบนเหนียง ยอ
มองกล้องอื่นก็ได้ลูก
จังเลยวันนี้
น่ารักค่ะ แบรนด์นี้
แบรนด์นี้น่าใช้มาก
เนทรอบนี้มา เป็นเจ้าของแบรนด์เอง
เป็นเจ้าของแบรนด์
ขอเหนียงด้วยนะ
กระเป๋าแบรนด์ใหม่ใครอ่ะ
เฮ้ยมีพ่นสีเองกับมือนะ
อ่า
มีทำไมพ่นสวยจังอ่ะ
สีสเปรย์ไง
แบรนด์เหนียง
เนี่ย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะพี่แป้ง อุตส่าห์เดินหา เหนื่อย
เนี่ยตรงนี้พลิกแผ่นดินหาเลยนะ
กล้องนี้ลูกกล้องนี้สวยสุดแล้ว
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไม่ต้อง
เจ๊ตั้งกระทู้ให้ด้วย
ไอ้
โอ้
ไอ้ฟ้าเนี่ยแหละตังค์ฉัน
กระเป๋าแบรนด์ใหม่
เอาแบรนด์ใหม่
แบรนด์เหนียง
มันสามารถสะพายได้หลายแบบ
เดี๋ยวเกี่ยวกับไปใหม่เลยนะแกล้งแกล้งเดินลงมาด้วย
ไม่เอาเข้าไปแล้วให้พี่นัทบอกพี่นัทเป่าหนูสวยไหม
โอเค
เออ